สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.1 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับสัพเพเหระทุกเรื่องนะครับกับ ArjarnSek 5.1 วิกฤตภัยพิบัติโลกจากธรรมชาตินะครับและน้ำมือมนุษย์ World War III นะสงครามโลกครั้งที่ 3 ก็อาจจะมีนะการตั้งคำถามนะจากหลายท่านนะบางท่านก็จะบอกว่า มองโลกในแง่ร้ายหรือเปล่านะบางท่านก็จะบอกว่า อย่าขู่ให้กลัวสินะกำลังกลัวอยู่หวาดกลัวอยู่บางคนเนี่ยจิตตกตั้งแต่เรื่องของวิกฤต เศรษฐกิจการเงินนะที่ถูกผลกระทบจากโควิด -19 แล้ว สิ่งที่ผมจะชวนคุยนะจะพูดให้ฟังเนี่ยไม่ใช่ว่าทำให้ทุกท่านหวาดกลัวนะแต่ว่าต้องการพูดเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยมองอย่างระมัดระวังนะมองอย่าง เรียกว่าตั้งตนไว้ในความไม่ประมาท เพราะสิ่งที่ผมพูดถึงว่า วิกฤตภัยพิบัติโลกจากธรรมชาติเนี่ย จริงๆภัยพิบัติทางธรรมชาติเนี่ยมันเกิดอยู่ เป็นประจำอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าจะเกิด ไม่มากนะเกิดแบบเป็นฤดูกาลนะเช่นฝนตก พายุลูกใหญ่นะน้ำท่วม ภัยแล้งนะภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหว สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดมาเป็นฤดูกาลนะเป็นทุกปีอยู่แล้วนะหรือว่าแม้แต่แผ่นดินไหวซึ่งนานๆเกิดครั้งหนึ่งนะเขาก็จะเรียกว่ามันมีคาบนะหรือว่าพีเรียดนะของการเกิด สิ่งต่างๆเหล่านี้ผมมองว่ามนุษย์เนี่ยเป็น สัตว์ตัวเล็กๆนะถ้าเทียบกับธรรมชาตินะเทียบกับ ระบบสุริยะจักรวาล นะเทียบกับกาแล็กซี่นะเทียบกับ เอกภพนะ universe เนี่ย มนุษย์นี่เล็กมากนะเล็กซะจนเรียกว่า คือธรรมชาติถ้าบอกว่าธรรมชาติเนี่ยนะเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะเรียกว่ามนุษย์เนี่ย แทบจะไม่เขาบอกแล้วเหมือนกับเป็นมดอะนะเป็นมดที่อยู่บนแผ่นดินนะ คนเราเนี่ยนะก็อยู่บนเปลือกโลกเนี่ย โลกก็จะมองเห็นมนุษย์เนี่ยเหมือนมดตัวเล็กๆเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นถ้าเปลือกโลกขยับนะหรือว่า มีการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาตินะพายุลูกใหญ่โตมโหฬารนะหรือว่าน้ำท่วม ใหญ่ๆเนี่ย มันมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนเปลือกโลกเนี่ย มันก็คล้ายๆกับมดตัวเล็กๆนะที่เรามองเห็นตามพื้นดินนะเวลามันมีฝนตก มีน้ำชะล้างนะหรือว่า มีอะไรลมแรงๆพัดอย่างเงี้ยนะก็จะเกิด สิ่งที่เรามองเห็นว่า มดแมลงก็ไม่มีอำนาจต้านทานได้นะเพียงแต่ว่ามันรู้ตัวนะมันก็จะหลบหลีกหนีนะอพยพนะไปอยู่ที่สูง มนุษย์เราก็เหมือนกันนะสิ่งที่ผมมองเห็นเนี่ยถ้ามันเป็นภัยพิบัติ จากธรรมชาติเนี่ยครั้งใหญ่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวนะภูเขาไฟระเบิด พายุลูกใหญ่ นะน้ำท่วมใหญ่ สิ่งเหล่านี้ผมก็บอกมนุษย์เนี่ยควรจะรู้ไว้นะแต่ไม่ต้องแตกตื่นนะไม่ต้องอาการแบบโหแตกตื่นหวาดกลัว แต่ว่าให้เราเปิดใจรับมันนะเปิดใจรับฟังนะว่าสิ่งเหล่านี้มีโอกาสเกิดนะมันเกิดขึ้นตามฤดูกาลอยู่แล้ว แล้วเราก็ตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่มันจะเกิดขึ้นนะเป็นรอบใหญ่นะแต่ว่า เราก็มีข้อมูลนะครับนะจากผู้เชี่ยวชาญนะจากนักวิเคราะห์ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญ มีความรู้นะมีสถิติข้อมูลนะเกี่ยวกับเรื่องของภัยธรรมชาติเหล่านี้นะอย่าง อาจารย์ที่ศึกษาเกี่ยวเรื่องของแผ่นดินไหวนะอาจารย์ที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมใหญ่นะอย่างท่านอาจารย์ด็อกเตอร์นะเสรีนะสุภราทิตนะท่านก็มีความรู้ทางวิศวกรรมนะระบบน้ำนะชลประทาน ก็คาดการพยากรณ์นะถึงน้ำท่วมใหญ่นะถูกต้องแม่นยำนะในตั้งแต่ปี 2554 ซึ่งตอนนั้นผมติดตามข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดนะผมก็จะเห็นว่าท่านทำนายได้แม่นยำนะมีเหตุผลนะท่านก็จะพูดว่า วันนี้น้ำนะจะมาถึงที่ไหนนะจังหวัดไหนนะน้ำปริมาตรเท่าไหร่นะไหลมาด้วยความเร็วเท่านี้ จากการคำนวณเนี่ยจะน่าจะถึงบริเวณใดนะแล้วก็วันต่อมาจะถึงบริเวณใดนะซึ่งตอนนั้นผมตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่าหน่วยงานของรัฐบาลนะหลายหน่วยก็จะบอกว่าเอาอยู่นะจัดการได้นะสกัดกั้นได้ระบายได้ แต่สุดท้ายเนี่ยผมติดตามมานะเป็นอาทิตย์นะเป็นเดือนนะครับนะจากข้อมูลของดร.นะเสรีสุภราทิตเนี่ย ก็จึงเห็นชัดว่าท่านมีความรู้เชี่ยวชาญนะครับในเรื่องของ โมเดลนะหรือรูปแบบนะการวิเคราะห์นะทางวิศวกรรมทางน้ำนะของท่านเนี่ยอย่างมากนะครับ ซึ่งท่านก็ได้พยากรณ์นะคาดการณ์นะถึงเรื่องของ ภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่นะในปี 2563 เนี่ยคือปีนี้นะท่านก็ได้พยากรณ์ไว้ตั้งแต่เมื่อ 5 ปีที่แล้วนะ ในช่องหนึ่งนะ ใครสนใจก็ลองไป search ดูนะครับว่าน้ำท่วมใหญ่ปี 2563 นะครับนะที่ ท่านได้ให้สัมภาษณ์ไว้นะในช่องหนึ่งนะที่พูดถึงว่าน้ำเนี่ยจะท่วมภาคกลางนะแล้วก็มีโอกาสที่จะท่วมใหญ่ และท่วมหนักกว่าปี 2554 นะถ้าเกิดใคร จำไม่ได้นะว่าน้ำท่วมปี 2554 เนี่ยนะมันหนักแค่ไหน นะบางท่านอาจจะ ตอนนี้เพิ่งจะเป็นวัยรุ่นนะต้องย้อนกลับไป นะเมื่อประมาณ 9 ปีที่แล้วนะเราก็จะ ไปหาข้อมูลดูว่าตอนนั้นนี่น้ำท่วมนี่กรุงเทพนี่ก็หวาดหวั่นกันเลยนะเรียกว่าน้ำเนี่ยล้อมมาจากทาง ภาคเหนือนะไหลมาถึงนครสวรรค์ลงมาถึงอยุธยาเรียกว่าจ่อกรุงเทพเลยล่ะนะกรุงเทพก็ถูกผลกระทบนะตั้งแต่ดอนเมืองลงมา เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยนะครับตามการคาดการณ์นะพยากรณ์นะด้วยโมเดลก็ดีหรือว่าทางความรู้ทางวิศวกรรม นะครับทางน้ำนะของทางด้านอาจารย์เสรีสุปราธิกดีเนี่ย ผมก็ฟังหูไว้หูนะก็ไม่ได้แตกตื่นนะ แต่ก็มีการเตรียมตัวเตรียมการไว้นะครับในระดับหนึ่งนะ ประกอบกับสิ่งที่ผม เชื่อนะเนื่องจากว่าผมเป็นคนที่ศรัทธานะแล้วก็เชื่อนะในพุทธศาสนานะเชื่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะฮะแล้วก็ผมก็เชื่อนะคำสอนครูบาอาจารย์นะของผมนะที่เป็นพระอริยสงฆ์นะ ท่านก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งนะท่านก็ได้เคยนะครับกล่าวถึงนะ สหายธรรมของท่านนะที่เป็นผู้ทำนายนะเรื่องของ น้ำท่วมกรุงเทพนะน้ำท่วม ถึงตึก4ชั้นเลยนะครับมันเนื่องมาจากว่ามันมีฟ้ามืดหมดนะครับก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะฟ้ามืดหมด นะ ก็ เรียกว่ามีพายุหรือไม่ก็ไม่ทราบนะแต่ว่า ท่านก็ได้มีนิมิตนะเห็นว่าอย่างนี้นะนิมิตก็คือความสามารถทางจิตนะก็เรียกว่าอภิญญานะอันนี้เป็นความสามารถทางจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะสิ่งที่ท่านกล่าวไว้นะกับลูกศิษย์นะถึงเรื่องของน้ำท่วมภาคกลางน้ำท่วมกรุงเทพอยู่ไม่ได้นะครับจะต้อง อพยพ นะย้ายไปที่อื่น นะครับแต่ว่าก็อย่าไปแตกตื่นนะครับนะเพราะว่าลูกศิษย์ของ พระอาจารย์องค์นี้นะท่านก็บอกว่าอย่าไปแตกตื่นนะเมื่อมาถึงก็ให้เตรียมพร้อมแล้วกันนะเตรียม ในการอพยพให้พร้อมแล้วกันนะถามว่าผมทำอย่างไรครับในเมื่อผมฟังคำทำนายนี้นะเพราะฉะนั้นเวลาผม ตามที่แนะนำให้ทุกท่านฟังนะว่า ผมเห็นภัยทางเศรษฐกิจการเงินนะครับนะเห็น global Great Depression นะครับเศรษฐกิจโลกนะซบเซาครั้งใหญ่ที่สุดเนี่ย ผมก็บอกทุกท่านนะ จะต้อง กระจายนะครับแล้วก็บริหารสินทรัพย์นะทรัพย์สินของท่านเนี่ยไว้ป้องกันเรื่องของเงินฝืดนะครับก็คือต้องมีเงินสดนะป้องกันเงินเฟ้อนะก็มีทองคำ ป้องกันทั้งเงินฝืดเงินเฟ้อนะเศรษฐกิจซบเซาครั้งใหญ่สุดเนี่ยก็ควรจะมีที่ดินเพาะปลูกนะ หรือว่าท่านที่สนใจอย่างอื่นเนี่ยนะนอกเหนือจากนี้นะก็ท่านพิจารณาก่อนแล้วกันนะว่าอะไรที่จะปกป้องท่านได้นะท่านก็ ไปลงทุนเอาไว้นะแต่สำหรับผมนี่มองว่าถ้ามี3อย่างเนี่ยนะผสมกับสิ่งที่เรียกว่าอริยทรัพย์นะก็คือสติปัญญา อริยทรัพย์ก็คือบุญกุศล ก็แบบว่าเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องมีสติปัญญานำก่อนนะอย่างผมเนี่ยพอฟังข้อมูลข่าวสารนะทั้งจากทางวิชาการทางด้านวิศวกรรมศาสตร์นะทางน้ำนะจากอาจารย์เสรีสุภราทิต นะฟังถึงนิมิตของพระอรหันต์นะซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยนะผมเป็นคนนับถือพุทธแล้วก็เป็นคนที่ฝึกฝนเจริญสติภาวนานะเพราะฉะนั้น สิ่งอะไรที่ จะเรียกว่าลึกลับนะหรือว่าสิ่งอะไรที่เขาเรียกว่าเป็น ปัจจัตตังนะเป็นสิ่งที่รู้เฉพาะตัวเฉพาะตนเนี่ย หรือว่าเซนส์นะลางสังหรณ์ต่างๆเนี่ยบางทีมันก็พูดออกมาไม่ได้นะเพราะว่ามันพูดไปก็จะไม่เข้าใจ นะเพราะฉะนั้นผมก็จึงเล่าสู่กันฟังนะก็ขอให้ทุกท่านฟังหูไว้หูนะส่วนท่านจะเชื่อหรือไม่อย่างไร นะท่านจะไปเตรียมตัวอะไรอย่างไรเนี่ยนะอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละท่านนะเพราะอย่างที่บอกอะ ถ้าเราศึกษานะพุทธศาสนามา อย่างเข้าใจเนี่ยเราก็จะเข้าใจว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะ สัตว์โลกเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไปพูดอะไรนะครับเขาจะต้องเชื่อเราหมดหรือไม่เชื่อเราหมดนะ บางทีเนี่ยมันมีกรรมสัมพันธ์นะ เขาเรียกว่าบางคนเนี่ยไปเชื่อ คนที่ไม่ควรเชื่อก็มีนะไปไม่เชื่อคนที่ควรเชื่อก็มีเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างเนี่ย ไม่ใช่บอกว่าบางทีเราพูดนะสิ่งที่เป็นจริงหรือสิ่งที่ ดีให้คนอื่นฟังแล้วเขาจะเชื่อเราหมดนะมันเป็นเรื่องของกรรมสัมพันธ์ด้วยนะมีบุญ มีบาปสัมพันธ์กันมานะ อย่างช่องผมเนี่ย <laughs> ผมสังเกตอยู่เลยนะถ้าเกิดทำคลิปเนี่ยนะจะมี ผู้ติดตามนะ FC เราจะเป็น FC ขา dislike นะจะต้องกด dislike ก่อนเลย1 dislike นะต้นๆเลยนะ <laughs> แปลว่านี่เขาเรียกว่า เหมือนกับ คู่กรรมหรือเปล่านะคู่กรรมเวรภัยนะก็มากด dislike จองไว้ก่อนเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่นะครับนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะมีแต่เล่าสู่กันฟังว่ามันมีในทุกคนนะอย่าไปคิดอะไรเยอะ นะพระพุทธเจ้านี่ยังมี บุคคลที่คอยตามจองเวรก็มีนะเพราะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องแปลก เมื่อเราอยู่ในโลกมนุษย์อย่างเงี้ยเราก็เห็นตามความเป็นจริง สิ่งนี้จึงมาชวนเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องของวิกฤตภัยพิบัติโลกนะจากธรรมชาติ ซึ่งสำหรับผมน่าจะมองว่ามันเป็น หงส์ดำนะแบล็กสวอนก็ได้นะหรือว่าจะเป็น แรดสีเทาเกไรโนนะหรือจะเป็น หงส์สีเทานะครับ ไอตัวเกรสวอนก็ได้นะจึงเล่าสู่กันฟังนะไม่ได้แต่ไม่ได้บอกฟันธงนะว่าจะเกิดนะแต่ว่าถ้าเกิดเนี่ย จริงๆผมอยู่กรุงเทพนี่แหละแต่ถ้าเกิดเนี่ยนะผมก็ พร้อมเดินทางได้เลยแหละพูดง่ายๆนะเพราะว่าเตรียมตัว ที่จะรับมือไว้ในระดับหนึ่งนะที่ผมบอกผมเป็นคนไม่ประมาทนะแต่ก็ไม่ได้ว่าหวาดกลัวแตกตื่นนะครับนะต้องรีบอพยพหนีไป ไม่ใช่นะแต่ว่าเราก็ต้องฟังหูไว้หูแล้วก็มีสติปัญญาที่จะปกป้องตนเองวางแผน ตั้งตนไว้ในความไม่ประมาทนะอีกเรื่องหนึ่งก็คือไอ้พวกวิกฤตภัยนะครับพิบัติจากน้ำมือมนุษย์นะครับอาจจะเป็นเรื่องของสงครามโลกนะหรือมหาสงครามโลกครั้งที่3สิ่งเหล่านี้เราจะสังเกตนะข้อมูลข่าวสารเพียงแต่ช่วงนี้ผมไม่ได้ไปทำเยอะนะเพราะว่า มองว่ามันก็เป็นการพูดซ้ำๆซากๆยกอย่างเช่นมหาอำนาจนะครับจีนกับสหรัฐก็กล่าวหากันไปกล่าวหากันมานะครับว่าโควิด -19 นะใครปล่อยออกมาหลุดมาจากที่ไหน ก็เป็นวาทกรรมนะในการที่จะ ต่อสู้กันในทางคำพูด อีกประเด็นหนึ่งคือทะเลจีนใต้นะจริงๆช่วงนี้ก็มีข่าวระอุเหมือนกัน แต่ผมไม่เอามาพูดให้ฟังเยอะแยะนะเพราะว่า หลายท่านอาจคิดว่าเขาก็เถียงกันไปนะเพื่อจะ ให้ได้ประโยชน์เข้าตัวเองหรือว่าโทษคนอื่นเนี่ยนะหมายถึงว่ามันก็เกิดอย่างเงี้ยมาเป็นหลายปีแล้วนะหลายท่านอาจจะคิดว่ามันก็ไม่มีอะไร แต่สำหรับผมมองแล้วเนี่ยนะถ้าสุดท้ายผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะความเสียหายทางเศรษฐกิจ การเงินนะมันยิ่งใหญ่มากนะไอ้หนี้สินที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันเคลียร์กันไม่จบ นะแล้วมันหมายถึงว่าการสูญเสียอำนาจสูญเสียตำแหน่งในระดับโลกอย่างเงี้ยนะ สุดท้ายถ้ามันตกลงกันไม่ได้นะบนโต๊ะเจรจานะหมายถึงว่า ยอมที่จะคุยและเข้าใจความเป็นมาของเหตุและผล ว่าการสร้างหนี้สินอย่างนี้ระบบอย่างนี้มันไม่ยั่งยืนนะมันทนอยู่ไม่ได้แบบนี้หรอกนะมันจะต้องมีการปฏิรูปต้องมีการรีเซ็ต มีการปรับเปลี่ยนให้มันเหมาะสมว่าระบบเศรษฐกิจการเงินแบบนี้นะจะรองรับให้ผู้คนส่วนใหญ่ในโลกนี้อย่างไร แต่อย่างที่บอกนะมัน กิเลสตัณหามนุษย์เนี่ย นะมันก็เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น อยากครอบครองในสิ่งที่เป็นวัตถุสิ่งของรูปธรรมอยากจะครอบครอง ความมีอำนาจนะความสำเร็จความยิ่งใหญ่ที่มันนำมาทำเนี่ย ก็สุดท้ายมันจะคุยกันได้หรือเปล่าในเมื่อสิ่งที่กำลังจะคุยกันเนี่ยมันหมายถึงการสูญเสีย นะสูญเสียอำนาจสูญเสียสถานภาพนะ สูญเสียผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและการเงิน จากชาติที่รวยๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นติดหนี้สินจากชาติที่รวยๆมันจะกลายเป็นชาติที่ยากจนเนี่ย เขาจะยอมรับได้หรือเปล่า ในสิ่งที่ผมมองเห็น แล้วสุดท้ายก็จะมีการอ้างเหตุอ้างผล นะตำหนิกันแล้วนำไปสู่ความขัดแย้งที่ใหญ่ขึ้นหรือเปล่านะเพื่อจะ ช่วงชิงนะความเป็นมหาอำนาจอยู่ต่อไป สิ่งนี้ผมจึงมองเห็นว่าก็อย่าประมาทนะในมุมมองว่าภัยพิบัติโลกนะที่มาจากน้ำมือมนุษย์นะคือความขัดแย้งนะทางการทหารนะหรือนำไปสู่มหาสงครามโลกครั้งที่3ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัตินะทางธรรมชาตินะไม่ว่าจะเป็นพายุลูกใหญ่แผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิด นะน้ำท่วมใหญ่ นะหรือว่าภัยพิบัติจากน้ำมือมนุษย์ นะที่มาจากความโลภโกรธหลงเนี่ยกิเลสตัณหา แต่ถ้าเกิดเราเตรียมตัวไว้แล้วนะคำว่าเตรียมตัวไม่ใช่ให้เราหวาดกลัวจิตตกห่อเหี่ยวท้อแท้ไม่ใช่ แต่หมายถึงว่าเราจะต้อง คิดว่าถ้ามันเกิด นะเรา จะมีแผน จะไปที่ไหนทำอะไรอย่างไร ซึ่งจริงๆแล้วผมพูดไว้ครอบคลุมไว้นะค่อนข้างมากแล้วผมคิดว่า น่าจะ เพียงพอนะครับนะเป็นข้อมูลนะให้หลายท่านเนี่ยพิจารณาเช่นผมบอกว่าเงินฝืดเงินเฟ้อเศรษฐกิจซบเซาทั่วโลกครั้งใหญ่สุด รวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือภัยพิบัติที่มาจากน้ำมือมนุษย์ ในมหาสงครามโลกครั้งที่3สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีโอกาสเกิด หลายอย่างเนี่ยผมเตือนไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปี 2562 นะพูดตั้งแต่เรื่องของ Global Great Depression เศรษฐกิจโลกซบเซาครั้งใหญ่สุดเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นนะมันจะเป็นไปทั่วโลกนะแล้วผมก็มองเห็นตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วมากกว่า 50% ว่าโอกาสจะเกิดมี พอมาปีนี้นะมันก็เกิดแต่ว่าอาจจะเหตุเนี่ยที่แห่งการเกิดเนี่ย มันเป็น Black Swan นะมันเป็นหงส์ดำจริงๆซึ่งไม่มีใครคาดคิดถึงผมก็คาดคิดไม่ถึงนะต้องบอกตรงคาดคิดไม่ถึง พอมันเกิดขึ้นเนี่ยสิ่งที่ผมมองเห็นว่าอย่าไปมองมุมเดียวนะว่ามันจะเกิดเงินฝืดอย่างเดียวมันสามารถพลิกเป็นเงินเฟ้อได้ด้วยเหตุปัจจัยอะไร ใครยังไม่ทราบลองย้อนดูคลิปเก่าผมในช่วงประมาณ2อาทิตย์มาเนี้ยนะผมจะพูดถึงเรื่องเงินฝืดเงินเฟ้อนะแล้วก็จะเตรียมตัวรับมือเงินฝืดเงินเฟ้ออย่างไรนะรวมถึงไอ้สิ่งที่มองไม่เห็นในอนาคตอีกนะจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาติแล้วก็ภัยพิบัติจากน้ำมือมนุษย์การเผชิญหน้ากันทางการทหารมหาสงครามโลกครั้งที่3ก็อาจเป็นไปได้ที่พูดอย่างนี้เนี่ยเพื่อให้ทุกท่านเตรียมตัวนะไม่ประมาท นะถ้าเกิดใครไปซื้อที่ทางที่ดินเพาะปลูกเนี่ยก็จะได้ไปซื้อที่ที่มันโอกาสเกิดน้ำท่วมเกิดภัยพิบัตินะหรือว่าเขามีการที่จะ รบกันขึ้นมาอย่างเงี้ยวุ่นวายใช่ไหมแล้วขาดแคลนในพวกสินค้าอาหารการกินปัจจัย4เงี้ยเราก็จะได้มีที่ ไว้ทำเศรษฐกิจพอเพียงนะเอารอดไปได้นะครับนะอยู่รอดปลอดภัยไปได้นะ และสำคัญก็คือทิ้งไม่ได้คืออริยทรัพย์อะสติปัญญาเนี่ยนะอย่าให้จิตตก นะระลึกถึงคุณงามความดีนะระลึกถึง พระรัตนตรัยนะส่วนใครที่นับถือศาสนานะที่มีพระเจ้านะศาสดาของท่านเนี่ยก็นึกถึงคำสอนทำความดีนะอย่าให้จิตตกนะเราก็น่าจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ แล้วก็จิตไม่ตกด้วยนะก็ไม่ใช่ว่าให้ท่านรวยนะฮะแต่ว่าให้ท่านอยู่รอดปลอดภัย ท่ามกลางความผันผวนนะของเหตุการณ์ต่างๆนะทั้งธรรมชาติแล้วก็ทั้งมนุษย์ นะถ้าทุกท่านเข้าใจอย่างเนี้ยนะแล้วก็เมื่อท่านฟังหูไว้หูท่านไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำอะไรนะถ้าท่านเชื่อท่านก็ไม่ต้องไปตกใจจิตตกนะท่านก็ค่อย สงบแล้วก็คิดว่าจะวางแผนทำอะไรอะไร ตรงจุดไหนนะแต่อย่าไปแตกตื่นตกใจกลัวหวาดกลัวอย่างนี้ไม่ใช่นะก็เรียกว่าฟังหูไว้หูแล้วใช้สติปัญญาใช้วิทยาของท่านเองอ่ะในการมองพิจารณาแล้วจึงเชื่อนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผม อยากเล่าสู่กันฟังมากกว่านะเพราะฉะนั้นถามว่ามีโอกาสเกิดไหมสำหรับผมแล้วมีโอกาสเกิดเพียงแค่ 1% 5% ผมก็เตรียมตัวนะผมก็กินได้นอนหลับใช่ไหมฮะอะไรจะเกิดมันจะเกิดเงินฝืดเงินเฟ้อเศรษฐกิจซบเซาครั้งใหญ่สุดจะเกิดภัยพิบัติจะเกิดมหาสงครามโลกนี้3ผมก็นอนหลับนั่นเองคือสาระสำคัญนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสวัสดีตามช่องผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ